ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ 28 สิงหาคม 2568 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 53 54 57 73 77 79 ตัวเน้น 70 ชุด 3 ตัว 950 และ 470 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ